เอามานี่
แซนด์วิชผม
เอาคุณหนู เบาๆนี่เป็นคนได้ยินหาลุงนะแกเด็กอีก
ก็ลุงรังแกผมจริงๆนี่ครับ
เฮ้ย
ท่านประธาน
หยุดนะ นี่ลุงทำอะไรลูกผมอะ
เปล่านะครับ ลุงไม่ได้รังแกลูกท่านประธานนะครับ
ไม่ได้รังแกลูกผมร้องไห้ได้ไง อังเปา เกิดอะไรขึ้นลูกบอกพ่อมาสิ
ลุงคนนี้เขาเอาแซนด์วิชผมไปแถมยังเหยียบจนเละเลย
ไหนบอกไม่ได้รังแกไง แล้วนี่หมายความว่ายังไง
คือ ไม่ใช่งั้นนะครับท่านประธาน ท่านประธานมันเข้าใจผิดนะครับ
เข้าใจผิดไงเหรอ นี่ลุงจะหาว่าลูกผมโกหกอะสิ
คือ ไม่ใช่นะครับ
ท่านประธานมีเรื่องอะไรกันคะ
ก็รอพอคนนี้สิเขามารังแกลูกผม
ตายจริงทำไมลุงถึงทำแบบนี้ล่ะคะ เดี๋ยวนะ ลุงคนนี้เป็นรปภ.ที่บริษัทแล้วนี่
งั้นผมขอใช้สิทธิ์ที่ผมเป็นเจ้าของบริษัท ไล่ลุงออก
ท่านประธาน
อังเปา ไปกันเถอะลูก
ท่านประธาน เดี๋ยวก่อนครับฟังผมก่อนครับ
ไม่เป็นไรนะลูก แค่แซนด์วิชแค่ชิ้นเดียวเดี๋ยวพ่อซื้อใหม่ก็ได้ ว่าแต่ ลูกไปเอาแซนด์วิชนั่นมาจากไหน
เลขาของคุณพ่อให้มานะครับ พี่เลขาเขาใจดีมากๆเลยครับ อุตส่าห์ซื้อแซนด์วิชมาฝากผม
เป็นอย่างนี้นี่เอง สงสัยพ่อต้องให้รางวัลเลขาพ่อแล้วมั้งเนี่ยเอาใจลูกชายพ่อเก่งขนาดนี้ ส่วนเรื่องคนที่ทำร้ายลูกอะลูกไม่ต้องห่วงนะ ขออะไรขอไปแล้ว
ครับพ่อ
ไม่ได้นะครับท่านประธาน ลุงไม่ออก
เฮ้ย ลุงเข้ามาได้ยังไงเนี่ย ลุงออกไปเลยนะ ถ้าลุงไม่ออกผมจะโทรแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุก
คือก่อนจะโทรแจ้งตำรวจอ่ะท่านประธานครับฟังลุงสักนิดนะครับลุงอ่ะไม่ได้ร้ายจริงๆนะครับ และลุงไม่ได้ทำร้ายลูกชายท่านประธานด้วยครับ
เลิกของลุง ยังไงผมก็เชื่อลูกชายผม ลูกชายผมเขาไม่ใช่คนขี้โกหก
คือลุงอ่ะ ไม่ได้โกหกจริงๆนะครับ ที่ลุงแย่งแซนด์วิชจากลูกชายท่านประธานไปอ่ะเพราะในแซนด์วิชอ่ะมันมียานอนหลับครับ
เหลวไหล อย่าไปเชื่อนะคะท่านประธาน
ท่านประธานครับ คุณน่ะ น่าจะรู้ดีกว่าผมนะเพราะคุณเป็นคนเอาแซนด์วิชเนี่ยให้กับมือลูกชายท่านประธาน คุณรู้ดีว่าในแซนด์วิชเนี่ยมันผสมยานอนหลับ
แล้วเขาจะทำแบบนั้นทำไมครับ
เพราะเธอตั้งใจ วางยาและจะลักพาตัวลูกชายท่านประธานไปเรียกค่าไถ่ครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะลุง อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ฉันไม่เคยที่จะคิดร้ายกับลูกชายท่านประธานแน่นอน
คุณแน่ใจเหรอ ถ้าแน่ใจพิสูจน์สิ
พิสูจน์อะไร
ถ้าแซนด์วิชนี่ปลอดภัยจริงอ่ะ คุณกินสิ
นี่ลุงจะบ้าเหรอ ลุงจะให้ฉันกินแซนด์วิชที่ลุงเหยียบเละเทะแบบนี้เนี่ยนะ ใครมันจะไปกินลง
คุณ รังเกียจแซนด์วิชที่ตกลงพื้นหรือคุณไม่กล้ากินแน่ๆเพราะในแซนด์วิชมียานอนหลับ
นี่ ฉันก็บอกว่าฉันไม่ได้ใส่ไง ท่านประธาน
ท่านประธาน
พ่อ
ท่านประธาน ในแซนด์วิชมันมียานอนหลับนะครับท่านกินไปทำไมครับ
ผมจะได้รู้ไง ว่าใครกันแน่ที่โกหก ถ้าผมกินไปแล้วผมเป็นอะไร แสดงว่าลุงพูดความจริง แต่ถ้าผมกินไปแล้ว ผมไม่เป็นอะไร แสดงว่าเลขาผมพูดความจริง
แต่ ท่านประธานไม่ควรเสี่ยงกินเองขนาดนี้นะครับ
เลิกพูดจาเหลวไหลสักทีดิลุง ก็เห็นอยู่ว่าท่านประธานก็ยังปกติดี ไม่เห็นเป็นไรเลย ท่านประธานคะ ฉันว่าไล่อีตาลุงนี่ออกสักทีเถอะ
ท่านประธานครับ ลุงไม่ได้โกหกนะครับลุงพูดความจริงนะครับ
ผมผิดหวังในตัวลุงมากนะ ออกมาจากบริษัทผมซะ
ท่านประธาน
นี่ ถ้าได้ยินฉันแล้วก็รีบไสหัวออกไปสิลุง
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ท่านประธานท่านประธาน ท่านประธาน
คุณ ผมไล่คุณออก
สวยแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
เดี๋ยวหยุดนะจะหนีไปไหน
ปล่อยฉันนะฉันไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำจะหนีทำไมคนไม่ทำความผิดอ่ะเขาจะหนีทำไมฮะไปโรงพัก
พ่อ พ่อ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยพ่อผมด้วย ย
คุณหนูครับ ท่านประธานรู้สึกตัวบ้างยังครับ
ยังเลยครับ ขอบคุณคุณลุงนะครับที่ช่วยผม และผมก็ขอโทษนะครับที่เข้าใจลุงผิด
โอ๊ย นี่ ผมหลับนานแค่ไหนครับเนี่ย
น่าจะประมาณ 30 นาทีครับท่านประธาน
เออ แล้วเลขา
อ๋อไม่ต้องห่วงครับผมจับส่งตำรวจเรียบร้อยแล้วครับพร้อมทั้งคนที่ร่วมมือด้วย
สรุปว่าในแซนด์วิชนั่นผสมยานอนหลับจริงใช่ไหมครับ
ครับ
ไหน ลุงลองเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับว่าเรื่องมันเป็นยังไงมายังไง
ได้ครับ
เองเอาแซนด์วิชเนี่ยไปให้เด็กมันกิน ฉันใส่ยานอนหลับลงไปเรียบร้อยแล้ว
ได้เลยจ้ะพี่ไม่มีปัญหา
เองคอยจับตาดูให้ดีนะเว้ย ถ้ายานอนหลับมันออกฤทธิ์เมื่อไหร่ เองค่อยพาตัวเด็กมันมาหาฉัน
จ้ะพี่
ไอ้เด็กเนี่ย มันเป็นถึงขั้นลูกท่านประธานเลย มันต้องทำเงินให้เราเยอะมากแน่ๆ
คราวนี้ ฉันกับพี่ก็รวยเลยกันแน่ๆเลยอะ ทางนั้นจะไปแล้วนะ
ไป ดูทางให้ดีเถอะ
สองคนนี้วางแผนจับตัวลูกชายท่านประธานนั่นเหรอ ไม่ได้การแล้วล่ะ
น้องอังเปา พี่ซื้อแซนด์วิชของโปรดเรามาฝากด้วยนะ
โห ขอบคุณครับพี่เลขา
ครับ
คุณ
นี่ หนูต้องรีบกินตอนที่มันอุ่นๆนะเดี๋ยวระวังจะมีคนมาแย่งกินเอานะ
ครับ
โถ่เฮ้ย คือเรื่องทั้งหมด มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ พอลุงตามเจอลูกชายท่านประธานกำลังจะเอาแซนด์วิชเข้าปากลุงคิดแค่ว่าห้ามเด็กผู้ชายคนนี้กินแซนด์วิชเด็ดขาดลุงเลยแย่งมาทำลายโดยที่ ไม่อธิบายอะไรเลย มันก็เลยเกิดการเข้าใจผิดกันนะครับ มันเรื่องมันเป็นแค่นี้แหละครับ
ผมขอโทษนะครับลุงที่ผมเข้าใจผิด แล้วผมก็ขอบคุณนะครับลุงที่ช่วยผม
ผมก็ด้วยครับ ถ้าไม่ได้ลุง ลูกผมคงโดนวางยา แล้วก็ถูกลักพาตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อผมเข้าใจครับ คือแค่เด็กปลอดภัยและลุง ไม่โดนไล่ออกก็โอเคแล้วครับ
ผมไม่ไล่ออกหรอกครับ เอาเป็นว่า ผมจะไม่ไล่ลุงออก แถมผมจะให้รางวัลตอบแทนลุงในวันนี้ด้วย ลุงจะว่าอะไรไหมครับ
อ๋อ
ถ้าผมจะถอยรถคันใหม่ให้ลุง
อืม รถเลยเหรอครับผมว่ามันจะมากเกินไปครับ ผมเกรงใจไม่เป็นไรหรอกครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมอยากให้ ลุงรับไว้เถอะนะครับ
คือแต่ว่า
งั้น พรุ่งนี้ ผมพาลุงไปดูรถใหม่กันนะครับ
ท่านประธาน ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คนทำดีก็ควรได้รับรางวัล ลุงจะได้มีกำลังใจในการทำดีต่อไป
ครับ